อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วนะครับ อ่า สีก็เริ่มมาแล้วครับ สำหรับสับปะรดสี อันนี้ Neo Red Cheese ครับ ส่วนอันนี้ก็ Ink Well วานะครับ ตัวนี้วา ที่เราเรียกกันน้ำหมึกหก <laughs> นี่ครับ ลายเปอะๆเหมือนน้ำหมึกหกเลยครับ นี่ตัววา วาคือมันจะเป็นด่างอยู่ด้านในครับ ถ้าเอาโบจะด่างด้านนอก พออากาศเริ่มหนาวสีก็จะเริ่มสวยครับ อันนี้สีมาแล้ว อันนี้ Broken Heart สองพันสิบห้า ครับ เมื่อก่อนมาแรงมาก เดี๋ยวนี้ถูกแล้วครับ แต่ก็ยังน่าเลี้ยงอยู่ นี่เฟรมเอาท์ โอ้โห เป็นประกายวิ้งวิ้งเลย อันนี้สีโหดมาก นี่จำปา โซออกออกแนวกลมๆ น่ารักน่ารัก อันนี้คาเลสวา ตัวนี้ทำด่างค่อนข้างยากเลย ส่วนใหญ่หน่อไม่ค่อยด่าง ชูก้าแดดดี้ พ่อน้ำตาลหวาน โหนี่ด่างสวย อันนี้น่าเลี้ยงนะ ถึงแม้ราคาตอนนี้ถูกมาก นี่เต็มฟอร์มครับ อันนี้เป็นเดอะแก๊งของพิงกี้พูวา อ่า อันนี้ทำจำนวนไว้ครับ พิงกี้พูวา นี่ครับ สีเขาจะสวยทั้งปีเลยนะ ยิ่งหน้าหนาวยิ่งสวย Shocking Pink Albo ตัวนี้ก็น่าเก็บครับ ไม้น่าเก็บตัวนี้ สีหวานหวาน อันนี้เขาเรียกอัลโบครับ ด่างจะอยู่ด้านนอกเห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้ครับ แคนไฟใจแอน ที่จริงสวยนะครับ